รายการที่13นะครับเป็นการแข่งขันคัดเลือกประเภทเรือยาว10ฝีพายชายระหว่างเพชรบูรณ์อยู่ลู่ที่1เชียงใหม่อยู่ลู่ที่2และจังหวัดตากอยู่ลู่ที่3ตอนนี้สูสีกันขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเพชรบูรณ์อยู่ลู่ที่1นั่นเพชรบูรณ์อยู่ลู่ที่1นั่นยังสูสีดูดีกับลู่ที่3อยู่และลู่ที่2นั่นตอนนี้รู้สึกว่าจะนำขึ้นมาหน่อยนึงจะนำขึ้นมาหน่อยนะครับว่าจะได้ลู่ที่2ลู่ที่2เป็นของเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ว่าจะได้เชียงใหม่อัดขึ้นมาเชียงใหม่เหยอัดขึ้นมาไว้ตอนนี้ลู่ที่2และลู่ที่3 กับจังหวัดตากจังหวัดตากอยู่ลู่ที่3กับจังหวัดเชียงใหม่อยู่ลู่ที่2ตอนนี้สูสีดูดีกันขึ้นมาสูสีดูดีกันขึ้นมาเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์อย่าตีตื้อได้ก่อนแหมน้อยเดียวแหมน้อยเดียวว่าจะได้ตอนนี้เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์รู้สึกว่าทั้ง3ลู่นั่นจะสูสีดูดีกันแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเหยจะสูสีดูดีกันแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเหยระหว่างเพชรบูรณ์เชียงใหม่และตากลู่1ลู่2และลู่3วันนี้สูสีดูดีกันและบ่ยอมไผว่าไผแล้วบ่ยอมไผไผจะเข้าไปไผจะเข้าไปว่าจะได้ในรายการที่13นี่ไผจะได้เข้าเรือเข้าไปอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเพชรบูรณ์ตากเชียงใหม่เพชรบูรณ์ตาก
กัน
มาอัดขึ้นมาว่าจะได้ครับเชียงใหม่เชียงใหม่ลูน้ำที่สองลูที่สองลูที่สองเชียงใหม่ว่าจะได้ครับตอนนี้ลูที่สามตากน้ำขึ้นมาแล้วนะครับตากน้ำขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้วตากน้ำขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้ว
เชียงใหม่
กัน
ว่าจะได้ครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ลูน้ำที่หนึ่งลูน้ำที่หนึ่งว่าจะได้ครับว่าจะได้เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่กำลังกี่ตื้นกับตากอยู่นะครับกำลังกี่ตื้นกับตากอยู่ตอนนี้ตั้งไว้ตั้งบะยอมกันนะครับตั้งไว้ตั้งบะยอมกันตั้งไว้ตั้งบะยอมกันแต่ว่าเพชรบูรณ์ว่าจะได้ครับอย่ายอมกออย่ายอมกอตอนนี้ตากน้ำขึ้นมาแล้ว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 เป็นระดับที่สองก็จะเป็นเชียงใหม่นะครับจะเป็นเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่กี่ตื้นขึ้นมาเชียงใหม่กี่ตื้นขึ้นมาว่าจะได้ครับว่าจะได้ครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์จะทันครับเพชรบูรณ์จะทันกอเพชรบูรณ์จะทันกอ
บัง ลุกยืนเอา บวก10 บวก10
เพชรบูรณ์จะตะกอนว่าจะได้เฮ้ยขัดใจกันเร็วลูที่3ลูที่3ว่าจะได้จังหวัดตากจังหวัดตากจะน้อยแล้วจังหวัดตากเตะตากปีนี้แล้วว่าจะได้เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์จะเอาได้ไหมเฮ้ยอัพขึ้นมาขึ้นมา
ฟอร์ดบวก 10 ฟอร์ด เอาเว้ยเอาเว้ยนิดเดียว
เพชรบูรณ์ตอนนี้เพชรบูรณ์อัพขึ้นมาอัพขึ้นมาจังหวัดตากนำเพื่อนนะลูที่3ลูที่3นำขึ้นไปนะลูที่2ลูที่1ได้ได้เฮ้ยอาจจะเข้ามาขัดใจอย่างน้อยเดียวเอาไม่ได้เลยเฮ้ยเอาเลยแม่เอาเลยแม่ว่าจะได้เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ตากเพชรบูรณ์ตากอัดขึ้นมาอัดขึ้นมา
พอแล้วครับพี่น้อง
เย้ เยี่ยมเว้ย
กรรมการ